เพิ่นเกี่ยวเป็นกำทุกคน
เออ
เกี่ยวเป็นกำกำแบบนี้ แล้วเอาไปยังครับบัดนี้ เอาไปจังไหนเอาไปตีบ่
เอาไป ปั้นแหละ
ไปปั้นปั้นใส่หยัง
ปั้นใส่จักนั่นแหละจัก
อ๋อใส่รถจักร
ปั้นหันเออ
เอาล้อขึ้นแล้วก็ปั้นแบบนี้บ่ครับ
ปั้นเลยแหละ
อ๋อ สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้สิพามาเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าว นะครับ นี่ครับแขวงคำม่วนเนาะ เมืองยมราช แต่บ่รู้บ้านหยังเดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งเดี๋ยวข้ามคลองไปเลย โต๊ะขนาด โอ้เป็ด ขอท่ายหน่อยเด้อครับ โอ้
เออ
ปาดเพิ่น
เมื่อยลูกเอ้ยเกี่ยวข้าวยัง
เกี่ยว <laughs> บ่แห้งบ่ครับนี่น้ำหลายเนาะ
ตลอด
น้ำมันซึมอยู่เลย
อ๋อ น้ำเพิ่นหลาย
ปล่อยออกกับบ่แห้งแห้งบ่ทันเนาะ
อืม
ข้าวไปชุบก่อน
โอ้อยู่นี่เพิ่นเกี่ยวเข้าแบบ เป็นกำกำเนาะ เกี่ยวเป็นกำเลย
หน้าปีก็เอ็ดแล้วว่ะ
นาปีนาแซงตลอด
ดีแล้วนี่ก็ต่อหน้า
นาปีก็เกี่ยวแบบนี้บ่ครับ
เกี่ยวแบบนี้
อ๋อ
ปีก็ยังต้ม
นี่
ตลอดตลอดปีตลอด
เพิ่นเกี่ยวเป็นกำทุกคนเกี่ยวเป็นกำกำแบบนี้
เออ
แล้วเอาไปยังครับบัดนี้ เอาไปจังไหนเอาไปตีบ่
ไปปั้นแหละ
ไปปั้นปั้นใส่หยัง
ปั้นใส่จักนั่นแหละจัก
อ๋อใส่รถจักร
ปั้นหันเออ
เอาล้อขึ้นแล้วก็ปั้นแบบนี้บ่ครับ
ปั้นเลยแหละ
อ๋อ
เกี่ยวแล้วแล้วก็เก็บ ตัวป้าลูกป่าเนาะมันจะมีกุ้งมี
เอาคือได้มีข้องน้ำหลังสิครับ
อันนั้นของเก็บหอยเก็บปู
อ๋อพอเห็นแล้วเก็บใส่เลยเนาะ
ปลา เออเก็บใส่เลยเขาเก็บตามทุ่งไร่ทุ่งนานี่
ป่าเบิดนี่บ่ครับ
หมดพุ่นหมดพุ่นเลย
โอ้ที่มันเหลืองๆนี่เนาะ
เออเก็บเรื่องจำบ้านหมดเลย
ปาดเกี่ยว3 คน
สามคน
คู่มือบ่ครับ
ทุกมือเลย
เจ้าคนบ้านอันนี้เลยบอก
บ้านนาลัดควาย
เออบ้านเออแม่น
บ้านอย่างเกาะ
บ้านนาลัดควาย
นาลัดควาย
อืม
นาลัดควายเนาะ
อืม
นาลัดควาย เมืองยมราชนะครับ
เออ
อ๋อเกี่ยว
ที่แหละ บ้านนาลัดควายนี่แหละทำโทรพีเด้
เอา
ฮะ
ทำโทรพีชวนพ่อฮัน
อ๋อ
มันไปลิ้นอยู่ลาดมันพี่
เอาควายชนพ่อ
เออโทรพีชวนพ่อเลยควายทำโทรพีอยู่ท่าโทษ
ทรพีชนพ่อคื อ อ๋อตามนิทานนั่นบ่
อืมตามนิทานนั่นแหละ
ตามนิทานควาย
เนี่ยบ้านลาดมันน่ะนี่บ้านนาลาดควาย
นาลัดควาย
อืมบ้านลาดมัน บนมันเที่ยวมันลิ้น
ดินเพื่อกระล่มดีนะครับ
อืม
นาดำเนาะนี่เนาะ
เออตำ
โอ้นาแซงแถวนี้เขาเจ้าดำเบิดเนาะ
ดำหมด
ดำเหมือนนะ
บ่ได้หว่านเนาะ
บ่เคยว่านได
ครับครับ ถ้าทางไทยนี่หว่าน <laughs> หว่านเรารถเกี่ยวคนบ่ได้เกี่ยวเด้
อันนั้นแหละว่านละย่านมันบ่เป็น
อ๋อครับแม่นอยู่ แต่ว่าอันนั้นทางนั้นหายเอ็ดง่าย
เออ
เอ็ดง่าย
เทคนิคเขาชุ่มเลยทางเฮาแล้วยันได้กิน
อืม อ๋อ
เขามีปุ๋ยเล่งปุ๋ยเล่งยังได้ทางเฮาปุ๋ยบัดแพงแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋ออันนี้หาเอาแต่ขี้งัวขี้ควายนี่บ่ใส่
งัวกี่ควายเนี่ยปุ๋ยเนี่ย
อ๋อ บัดนี้เอ็ดจังไดจังสิกินเบิดครับคือเอ็ดทั้งนาแซงนา
โอ้ขายเลย
ปีแท้ ขายพร้อม
เออ
โอ้ขายพร้อม ว่าเสียงกบ
เออ
โอ้มี กบอยู่ในนานี่บ่
กบในนานี่แหละ
อ๋อ
กบธรรมชาติไอ้
อันนี้ก็เถียงหรือเฮือน
เถียงอ่ะ
ว่าเถียงขึ้นใหญ่แหละ
เออสบายได้
บ่บัดยามนอนก็มานอนเฝ้า
ยามนอนแล้วเกี่ยวข้าวในนี้นอนนี้
อ๋อมันเกี่ยวข้าวกับนอนเฝ้าเข้าพร้อมเนาะ บัดนี้เก็บนี่เอาหยังมาเก็บบัดนี้ครับรถ
คนนี่แหละ
คนขนขึ้นนี่
คนป่านกำลังเที่ยงเอารถปั่นเลย
คนเก็บขึ้นเก็บใส่หยังไปนี่
แบกนี่แหละ
อ๋อแบกใส่บ่าไป ป๊อดเพื่อแล้ว อันนี้ตากจังมือครับนี่
กะบัวฮอดมือดอกมือแรงกะคน
มือแรงก็ขนขึ้นไปไว้เลย
เออ
แล้วก็ปั่นพร้อม
บ่ มัดทงเลยปั่นเดียว
เบิดโทกจังปั่นเทื่อเดียว โอ้บัดเฟืองได้บัดนี้ครับ
เพื่อนกะ ปะให้งัวให้ควาย
อ๋อเลี้ยงงัวพร้อมเลี้ยงควายพร้อม อ๋อดีเลย บัดนี้ก็มีทุ่งแล้วแล้วก็รอนาปีเนาะน้ำบ่ท่วมบ่ครับแถวนี้
บ่
บ่ท่วม
ท่วมเลย
แต่ว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์
โอ้บ้านนี้แหละอุดมสมบูรณ์
ที่สุดเนาะ เห็นมาในทางนี้ทางอื่นแห้งแล้งเบิดทางนี้เข้าเต็มนา โอ้
เออ
ดีหลายทุกคนเมืองคนเกี่ยวเข้า เจ็บเอวบ่ครับ
เออเจ็บอยู่
<laughs> เข้ามันเตี้ยเนาะ
เออ
โอ้มันเตี้ยเข้ายังเลยนี่
เข้า อันนั้นนะ
จักแล้วบ่ฮู้เข้าแนวพันธุ์คนเอามาให้
แนวพันธุ์คนแนวพันธุ์ปรับปรุงนะ
อันนี้หาเอาลงนาปีได้บ่เอาบ่ได้ทั้งสอง
ได้ ได้หมดทั้งสองเลยนาปีนาแซงก็ได้
อ๋อ เพราะว่าถ้าอยู่ไทยนี่ต้นเตี้ยๆนี่สิเอสได้แค่นาแซงนาปัง ถ้านาปีนี่สิเป็นต้นสูง อันนี้สิ3
ต้นสูง
เดือน
มีแต่เข้าพื้นเมืองธรรมดานี่สูง
แม่นบ่ อันนี้3 เดือนบ่
อันนี้3 เดือนนี่
อ๋อเพราะว่านาปีนี่เพิ่นสิเอส4 เดือน
เออ
ก็สิต้นสูง
ต้นสูงนาปี
นางพี่เลย เขาใส่บ่ได้ลูกเอ้ยเขาอันโตอันชูๆนั้นส่วนหลายแล้วเขาจะใส่เขานี้
ส่วนหลายเขาจะใช้ตัวพันธุ์ปรับปรุงนี้
อ๋อครับ
พวกเอห้า
เพราะว่ามันบ่ถึกดินเฮาเนาะ
ลูกผู้เดียวแต่มันบ่เอ็ดก็ป้าใส่คนเดียวแล้วละหมู่แล้วก็น่ะหมู่ปล่อยงัว
อ๋อ มันแล้วทีหลังหมู่
เออ
แบบนกมันอย่างก็มากินนี่เนาะ
เออ
อ๋อก็เลยต้องเอสให้มันแล้วพร้อมหมู่มันจังเร็ว อ๋อครับถ้ามันต้นสูงนี่มันสิแล้วทีหลัง มันแล้วทีหลัง แต่คู่มื้อนี่เฮากันยังแบบเกี่ยวไผ่เกี่ยวมันเนาะบ่ได้จ้างบ่ได้หยังเนาะ
ก็
มีไปซ้อยกันบ่ครับ
แล้ว จ้างอะไรเงินแล้ว
อ๋อ แต่คือไปเอาหุ้นแต่ก่อนนี่บ่มีแล้ว
บ่มีแล้ว
มีแต่ไปจ้างเอา
จ้างเอามือหนึ่งมือละแสนแล้ว
มื้อละแสนแสนนี่จักบาท
บาทกะ
140 150อ๋อกระถืออยู่นะ ถ้าอยู่ไทยนี่เครื่องมือได้นี่เครื่องมือ200พุ่นอ่ะ
เออ
อันนี้มือนึงยัง140 150แต่ว่าอยู่หันหาเข้าเจ้ากะเอารถเกี่ยวแล้วมันถือกว่าคนจ้างคน
รถเกี่ยวลงบ่ได้ได้นานนี่ได้ดูเอ้ยแต่มันลงได้
หัวอยู่หาบ่ได้ย่าน <laughs> ล่มซ้ำใดเขาเจ้ากันลงล้มกันลง
ย่านเลย
รถเกี่ยวใหญ่นะรถเกี่ยว มันลงได้เบิด
ลงได้หมดเนาะ
โอเคครับขอขอบใจหลายๆครับ
อ๋อ
โชคดี โอ้รวยเข้าขนาดสะออดเพิ่น เบิดท่งนี่ได้ใส่กระสอบอยู่บ่ครับ
ใน70-80นี่แล้ว
80กระสอบปาด คือทั้งนาทั้งนาปีนาแซงได้
นาปีนาแซง
ปาด
นาแซงได้หลายกว่านาปี
โอ้ครับครับ ครับ มันมาน <laughs> ทุกคน
ยอดวิวหลายๆเด้อ
ครับขอขอบใจเด้อ บ้านเนี่ยก็บ้านลัดควายบ่
น่ารักกว่า
นาลัดควายนะครับโอ้สวน เพื่อนกะเอ็ดอยู่นี่เลย สบายเพราะว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะทุกคน พูดอะ ค่าขนาด งัวควายก็ปล่อยเลย แล้วมันก็อ้อมไว้ หัววัยรุ่น โอ้ วน่า <laughs> วัยรุ่นนะครับนี่
ครับค่ะ
คือเพิ่นอ้อมหัวไว้เรียบร้อยงัวควายก็ปล่อยเลยเพราะว่าฝั่งนี้ก็อ้อมไว้บอกให้มันลงไปในน้ำนะน้ำเพิ่นปล่อยออกมาจากเขื่อน นะครับเอาแล้วเขื่อนนั้นบ่ ทางภูเขาลูกนี่
ขึ้นไป
ขึ้นไปอีกอ๋อแล้วปล่อยน้ำลงมาจากเขื่อนนั้น มันไหลแหงเพื่อเราอ้อมไว้ฝั่งนี้ก็อ้อมไว้ก็คือ
เอาไปเลาะบ้านก่อน
งัวควายก็ปล่อยเลยกินเลยน้ำสบายทุกคน
ก่อนเลาะกลางบ้าน เป็นอย่างว่าเนาะ
ว่าได้มีฮอตเขาควายอยู่ทางนี้งัวอยู่ทางนี้
ขับรถเลาะลิ้นหะนะ
คือดีขนาดนี้ทุกคนนี่ค่ะ ทุกคนมาเบิ่งชีวิต ความเป็นอยู่แบบ พอเพียงนะ ดีหลายทุกคนนี่แหละผลไม้ที่เด็กน้อยมากินมักตะกบ <laughs> เด็กน้อยก็สิมาลัดกินอยู่นี่แหละ
มือได้ออกภาพนี้
ฮะ
มือได้ออกภาพนี้
โอ้หมักงิ้ว
เอออีก มืออื่นก็ออกแล้ว
สิไปเบิ่งบ่ <laughs> เอาหมักงิ้วนี่คือบอกเก็บครับ
เก็บบ่ทันมัน
เก็บบ่ทันโอ้จุดแตกเบิดล่ะ <laughs> โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วดีครับ